สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะว่าจะพามาขยายพันธุ์ต้นไม้แบบง่ายๆเลย ต้นที่เห็นด้านหน้านะคะก็คือต้นเคลค่ะ วันนี้มาขยายพันธุ์ต้นเคล คิดว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะมี เคลมาไปไว้ปลูกแล้ว เดี๋ยวเอาต้นแบบให้ดูก่อน อันนี้นะคะอย่างที่เห็นต้นเคลต้นนี้นะคะมันสูงมากเลยนะคะ อย่างที่แจ้งไปเคยทำคลิป แนะนำต้นเคลเรียบร้อยนะคะ มันสูงมากชะลูดมากแล้วเราต้องหา ไม้มาค้ำไว้ ตอนนี้ก็เลยจะขยายพันธุ์ต้นนี้โดยการตัดยอดนะคะ เวลาเราตัดยอด ด้านบนปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือ มันจะมีแขนงออกมานะคะ ทำให้ดูนะ ให้ดูก่อน นี่ อันนี้คือต้นที่ตัดยอดไปแล้ว จะเกิดแขนงแบบนี้ค่ะ ออกมาเต็มเลยนะคะ อันนี้คือใบที่ติดกับต้นแม่ แต่เราได้ทำการตัดยอดไปแล้ว เอาใหม่เนอะ นี่ ต้นนี้ตัดยอดไปแล้วนะคะ จะเกิดแขนงออกตามข้อ เราจะเอาแขนงพวกนี้มาขยายพันธุ์ มาชมกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่เลย อันดับแรกนะคะ ที่วัสดุที่แนะนำ แบบถ้าใครเป็นคนชอบดื่มกาแฟหรือน้ำหวานนะคะ ก็ใช้แก้วที่เหลือใช้เนี่ยแหละ 2 แก้ว แล้วก็กระถางนี้นะคะ ใช้กระถาง 3 นิ้ว นะคะ เพราะว่า เวลาเราจะชำไม้หรือขยายพันธุ์ไม้ ไม่จำเป็นต้องใช้กระถางใหญ่ ใช้กระถางเล็กๆก็พอเพียงพอแล้ว กระถางเล็กแบบนี้ จะเหมาะกับการขยายพันธุ์ไม้จริงๆแล้วเกือบทุกชนิดแหละ พวก ไอ้ต้นเล็กๆอย่างอีพีพวกนั้นก็ใช้กระถางเล็ก 3 นิ้วก็พอแล้ว เต็มที่ให้ 4 นิ้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ต้นใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้ววัสดุปลูกที่ใช้ ขยับก่อนเลย กระถาง 3 นิ้ว วัสดุปลูก วัสดุชำละกัน ใช้ขุยมะพร้าวที่ล้างแทนนินแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สะดวก แช่เองแล้วก็ล้างน้ำเองเนาะ ก็ซื้อแบบช่องทางออนไลน์ มา ซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนกับประหยัดเวลาของเราไป ทุกอันนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์สั่งซื้อนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ปักหมุดไว้ให้ ก็ลองไปสั่งซื้อตามได้นะคะ นี่คือขุยมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำให้ชุ่มๆ ก็คือให้เขาชุ่มๆดูนะคะ ชุ่มๆคือแบบ ยังพอมีน้ำบ้างเนี่ยชุ่มๆ ถ้าแห้งเลยก็ไม่ดีต่อการขยายพันธุ์เนอะ เพราะว่ารากมันจะออกมาก็หาความชื้นแบบนี้ต้องมีความชื้นหน่อย มันถึงจะมีรากออกมา อย่าแฉะนะคะ แฉะก็คือเคลเน่านะ กิ่งพันธุ์เราจะเน่า วิธีการขยายพันธุ์ด้วยแขนง ข้อดีของเขาก็คือโตไวนะคะ สำหรับคนที่มีต้นเคลอยู่แล้ว ซึ่งเคลดังมาเมื่อ2เดือนที่แล้วเนอะ เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะมีต้นใหญ่มาให้เชยชมและอายแบบนี้ นะ ต้นใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะ ที่ต้องตัดเห็นป่ะคะ ถ้าสังเกตดีๆ เคลพวกเนี้ย พอมันยืดเนาะ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางอ่ะ เขาก็จะโน้มแล้วก็เหมือนโยกง่ายนะคะ วิธีแก้คือเราจะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ใหม่ เพราะ ถ้าต้นมันได้อายุแล้วค่ะ มันก็จะมีพวก โรคพืชต่างๆเยอะนะคะ เราก็ตัดแล้วทำใหม่ดีกว่า เหมือนรีเซ็ตต้นไม้ของเรานะคะ โอเค ใครมีต้นเคลประมาณนี้แล้วอะ ตัดแล้วให้มันเกิดใหม่ดีกว่า เอามาชำใหม่กันดีกว่า เริ่มกันเลย พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปตัดมาแบบให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะ แป๊บนึง อันนี้ทำเอาไว้แล้ว เพราะว่าทำคลิปไว้นะคะ มันก็เลยจะ เห็นว่ามีไอน้ำ เดี๋ยวจะตัดมาให้ชม โอเค ตัดให้มา2แบบนะคะ อันนี้น่าจะตัด เละไป เป็นไฮด้าเคลนะคะ กับอีกอัน อุ้ย แมลงเหรอ แมลงมา แมลงมา ปิดไฟแมลง มีแมลง โอเค โอ้ยมันเป็นช่วงแมลงมา
คงต้องเป็นช็อตรีบหน่อย
โอเค โอเค อันนี้จะเป็น ตัวที่ตัดยอดนะคะ โอเค ถ้าเรา ไม่ได้ควบแน่นนะคะ ต้องตัดใบออก เยอะหน่อยให้เหลือแค่สามใบ สองสามใบก็พอ ไม่ต้องเหลือเยอะ ถ้าไม่ได้ควบแน่น แต่ถ้าควบแน่นก็เหลือไว้เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ทิ้งเก็บก่อน พวกนี้ก็ไปทานได้นะคะ เคล scarlet kale เนาะ โอเค นี่ตัดยอดมา เห็นไหมคะ นี่ตัดยอดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูว่าตัดยอดแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ตัดยอดมานะคะ กิ่งพันธุ์ประมาณนี้จริงๆใช้4นิ้วก็ได้ แต่ว่าไม่ได้หยิบมาก็เอา3นิ้วไปก่อน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ ต้องยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ขยับหน่อย อ่ะ โอเค วัสดุปลูกก็นี้ค่ะ ขุยมะพร้าว
หันไปทางนี้
วัสดุปลูกก็นี่ขุยมะพร้าวนะ ใส่ขุยมะพร้าวไปก่อน สัก 40% เห็นไหมอ่ะ นี่ใส่ขุยมะพร้าวมาก่อนสัก 40% แล้วก็เอากิ่งนี้ไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากไม่ได้อะไรนะคะ กิ่งปกติเลยที่ตัดมาเมื่อกี้ ใครสะดวกจะใช้ก็ได้ แต่เนี้ยจะลองดูแบบธรรมดา เผื่อคือจะทำเผื่อคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรนอกเหนือจากกรรไกรและ ขุยมะพร้าวที่บ้าน ถามว่าใช้ดินปลูกได้ไหม ใช้ดินปลูกก็ได้นะคะ แต่ว่าปกติเราปลูกไม้ประดับมาก่อนอ่ะ เราก็จะไม่ค่อยมีดิน เราจะมีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับ เคยลองมะพร้าวสับแล้ว แต่มะพร้าวสับ มัน
ช่วงนี้แทนนินเยอะ
เล็กไม่พอด้วย มันก็เลยอุ้มน้ำได้ไม่ดีแล้วเวลาขยับค่ะ ต้นมันโยก หลักหัวใจสำคัญคืออย่า ทำนี้ก็ต้องกดให้แน่นพอประมาณเพื่อไม่ให้ต้นเขาโยกได้ รากมันก็จะได้ติดไวนะคะ ประมาณนี้ไม่ได้ใช้วัสดุปลูกให้แบบเต็มขนาดนั้นนะ อยู่ประมาณนี้ได้แล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับการชำยอด เอายอดมาชำ ทีนี้ถ้าเราอยากจะอบ เราก็มีตะกร้าสมมติเนาะ ขอถุงพลาสติกหน่อยนะ เอามาลองทำดูสมมติ แล้วก็มีตะกร้า แล้วก็เอาตะกร้าครอบ แล้วก็เอาน้องใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบ สมมุติข้างล่างอ่ะ เอาถุงพลาสติกครอบ สมมติว่าถุงมันใหญ่นะคะ
อันนี้ไม่มีถุงกว้างแล้ว
สมมุติ ก็ครอบไว้ปิดทั้งหมดเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้า แต่ วัสดุปลูกต้องชื้นนะคะ ชื้นนะ แล้วก็ควบแน่นไปอย่างนี้ เอาไว้ในตรงแสงลำไรนะคะ ไม่ใช่วางกลางแดดนะ เน่านะ ไม่ใช่เน่านะ ละลายนะคะ เหมือนต้มผัก เอาไว้ที่มันแสงลำไรก็พอแล้ว สักประมาณ2อาทิตย์น้องก็น่าจะติดราก แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลย วิธีการค่ะ วัสดุปลูกต้องชื้นนะ วิธีการก็คือครอบแค่กระถางก็พอ มัดแค่กระถางแบบเนี้ย โอ้เสียงดัง นี่ มัดกระถางไว้ เพอร์ไลท์ล้วนดีกว่าไหมครับ เพอร์ไลท์ล้วน คืออันนี้มันเป็นผักอะค่ะ
อืมมันไม่ใช่ไม้ประดับนะ
เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์มันก็ แต่ถ้าเรามีเพอร์ไลท์ มันก็ใช้ได้ เห็นบางคนนะคะ คือ เอาเพอร์ไลท์อะ มีแก้วน้ำเนาะ แก้วเพอร์ไลท์ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เพอร์ไลท์มันจะพยุงตัวคล้ายๆโฟมใช่ไหมคะ แล้วก็เอากิ่งพันธุ์อะเหมือนไปลอยอยู่ในนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนรากมันก็จะอยู่ในน้ำอะค่ะ พอรากมันจะอยู่ในน้ำ มันก็จับ ไม่ดีพอเหมือนเราต้องมาเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่อีกรอบ ก็ต้องชะงักอีกรอบ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นแค่ผักสวนครัวเนาะ ก็ขุยก็พอแล้ว มะพร้าวสับเล็กหน่อยก็พอแล้ว แต่เพอร์ไลท์ล้วนก็ได้ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นผักเนาะ อะ อย่างนี้เลย เสร็จแล้ววางไว้ที่ลำไร อันนี้ทำให้ดู อันนี้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางวัน น้องก็ใบยังแข็งตึงอยู่นะคะ คือถ้าเราไม่ควบแน่นตรงกระถางไว้อะ บางทีใบมันก็จะเฉาไปเลยได้ แต่วิธีที่เลิศที่สุดเลยที่ชอบที่สุดคือวิธีนี้ค่ะ นี่ เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กเนาะ อันนี้สำหรับแขนงนะคะ ไม่ใช่ยอด จะทำแบบนี้ได้ นี่คือแขนง เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ วิธีการก็เหมือนกันเลย ขยายพันธุ์แบบเมื่อกี้เลยที่ทำ เพียงแค่ว่าใส่ในแก้ว ไหนเอ่ย นี่ เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะมีแก้ว2ใบ ก็เอา1อันใส่ในนี้ ข้อดีคือเนี่ยค่ะ สมมุติว่ามันแฉะเกินไปใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะไหลมาอยู่ข้างล่างแก้วตรงนี้ มันก็จะไม่เป็นไรสำหรับ ตัวผักของเราเนาะ แล้วก็หาแก้ว อีกใบมาครอบ เป็นตู้อบน้อย ของเราได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ติดสติกเกอร์แค่ด้านเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะได้เปิดได้ นี่ ติดแค่ด้านเดียวพอ ถามว่าเอ้ยมันจะมีไอน้ำขึ้นไหม นี่ติดด้านเดียวนะคะ ไอน้ำขึ้นเพียบเลย ดู อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ฝนตก เนี่ยค่ะ
ขึ้นทุกอันเลย
ทำเมื่อช่วงกลางวันนะคะ เนี่ย ไอน้ำขึ้นทุกอันเลย เดี๋ยวพามาชมว่าอีก2อาทิตย์จะเป็นยังไง แบบนี้มันจะดีกว่าการเพาะเมล็ด เพราะมันโตแล้วอะค่ะ ล่นระยะเวลาได้ดีมาก แบบนี้ก็น่าจะ2อาทิตย์แล้วก็โตต่อได้เลย ส่วน ถ้าเป็นเมล็ดอย่างนี้ก็น่าจะประมาณ45วันนะคะ ถึงจะได้ไซส์นี้เนาะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีเคลแล้วแหละ ก็ลองทำวิธีนี้คือตัดยอดเอานะคะ อ่ะ มาลองทำไปพร้อมๆกัน ตัวนี้คือไฮด้าเคลนะคะ วิธีการเราใช้กระถาง2นิ้วก็ได้3นิ้วก็ได้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้อาจจะใช้4นิ้ว แต่ตอนนี้มี3นิ้วก็ใช้3นิ้วไปก่อนเนาะ วัสดุปลูกนะคะ ใช้ขุยมะพร้าว ใครมีดินปลูกก็ได้นะคะ ใครจะใส่ น้ำยาจุ่มน้ำยาเร่งรากก่อนก็ได้ แต่นี้ไม่ได้มีค่ะ อยากลองทำแบบธรรมดาธรรมดาแบบคนที่ไม่มีวัสดุอะไรเลยอะว่าจะขึ้นไหม จะลอง อันนี้ ลองทำไปพร้อมกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ลองชำแขนง เพราะว่าเห็นว่าต้นมันยืดยาวหมดแล้ว นี่ เรียบร้อย แบบนี้เองค่ะ ทีนี้ต้อง รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ ให้ชุ่มเป็นยังไง ขอน้ำหน่อยนะ ขอน้ำหน่อย จะเอา ฝักบัวก็ได้นะคะ รดให้มันชุ่ม คือให้น้ำอ่ะมันไหลออกมาจาก กระถาง ถือว่าชุ่มดีแล้ว แล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำสักนิดนึง แล้วก็เข้าแก้วได้เลย อันนี้เลิศมาก แก้วนี้คือแบบแนะนำเลย ทำแบบนี้แนะนำเลยนะคะ ใครเป็นสายกำลังขยายพันธุ์เคลอยู่แนะนำเลย ไม่ต้องกลัวเคลตายนะคะ ถ้ามันสูงยืดยาว หนียืดแบบเนี้ย ยืดแบบเนี้ยตัดเลย ตัดยอดเลยนะคะ เพื่อให้แตกแขนง แล้วเอาแขนงมาชำดีกว่า ช่วงนี้นะคะ ศัตรูพืชของพวกนี้ก็พวกหนอนชอนใบนะคะ โอ้ยแล้วแบบหนอนใยผักอะไรอย่างเงี้ย โอ้เต็มเลยนะคะ ตัดแล้วก็ทำใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมาลดน้ำมันให้ดูนะคะ อันนี้เป็นไฮด้าเคลนะ กินสดอร่อยมาก มีขายนะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะ ไซส์แม่นะคะ 650 บาท ส่งฟรีนะ รวมส่งไปแล้ว ทักแชทได้เลย ไฮด้าเคล อ่ะ นี่ รดน้ำจน จนน้ำนี่ไหลจอกๆแบบนี้ นี่อย่างนี้ค่ะ ลดไปเลยจนมันจอกๆ แล้วก็ค่อยหยุด แล้วก็ลองสะเด็ดน้ำนิดนึงเนี่ย รอก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าอยากขยายพันธุ์แล้วไม่อยากเขาเรียกว่านะ มันช้ำน้อยค่ะ เป็นช่วงเย็น เพราะว่าช่วงนี้กลางวันคือมันร้อนมาก มันก็จะใบเหี่ยวเร็วมาก แต่ถ้าเรามาขยายพันธุ์ตอนช่วงเย็นหรือกลางคืนเนี่ย อากาศกำลังดีไง ไม่ร้อนมากอ่ะ ใบเขาจะแทบจะไม่สลดเลย โอเค แล้วเราก็ใช้แก้ว2ใบ นะคะ โอเค แก้ว2ใบ มันเป็น อันนี้มันดี มันพอดีโชคดีมากเลย เพราะว่าเนี่ยจะมีน้ำ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปมันก็จะไหลตรงนี้ แล้วก็เอาฝาครอบ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้เลยเอง แค่นี้เลย ถ้าไม่อยากให้เขาแบบขยับไปไหนก็ใช้เทปใส ขอเทปใสด้วยนะ เดี๋ยวนะคะ จะเทปใสปิด มันก็จะจบเลย ปิดด้านเดียวพอ ปิดแค่นี้เอง เสร็จค่ะ เสร็จ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไป แล้วก็แกะเขานิดนึง แล้วก็มาลด นิดนึง พรมๆ แล้วก็ปิดคืน เสร็จเรียบร้อย วางไว้ที่ร่มนะคะ ที่มีแสงส่องถึง ไม่ใช่ร่มมืดแบบกลางคืนนะคะ ร่มที่มีแสงส่องถึง เพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสง อย่าวางไว้กลางแจ้งหรือแดดหรือร้อนๆ เพราะมันคือการต้มผักดีๆนี่เอง วิธีนี้ใช้กับไม้ประดับก็ได้ ใช้ได้กับ พวกอะไรนะ ไม้กิ่งเอามาชำๆได้หมดเลย ใช้วิธีนี้ได้ ถ้าใครไม่มีตู้อบหรือไม่สะดวกอบ ไม่มีถุงพลาสติก ไม่มีอะไร ถ้าเป็นต้นเล็กๆ เรามีแก้วกาแฟอยู่ ก็ใช้แก้วกาแฟได้เลยนะคะ โอเค ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ใครนะคะ อยากได้ ขุยมะพร้าวแบบ ล้างแทนนินเรียบร้อยแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย หรือ ใครอยากได้ต้นพันธุ์ของไฮด้าเคลนะคะ ไม่รู้มีภาพหรือเปล่า ต้นพันธุ์ของไฮด้าเคลเป็นเคลที่ กินสดแล้วอร่อยมาก ไม่ติดขมนะคะ ติดขมน้อยมาก คือแล้วก็รูปร่างเขาน่ารักอะ่ะ เป็นไม้ประดับที่ไม่เป็นเคลยืดยาวนะคะ เขาจะเป็นพุ่ม เหมาะกับการเลี้ยงมาก เพราะว่านี่ไง เขาจะเป็นพุ่มๆเลยนะคะ สวยมาก นี่ พวกนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย โตแล้วก็ไม่ยืดยาวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไฮด้า เอาเคลปกติที่ เลี้ยงเป็นอย่างนี้ นี่ไง เทียบกันดู ยังไงไฮด้าเคลที่อยู่ขวามือค่ะ ก็จะไม่เป็นลำขึ้นสูงแบบเคลทั่วไปนะคะ ใครที่ไม่ชอบความเก้งก้างเกะกะของ เคล ที่เราเห็นตามท้องตลาด ก็ลองเลือกซื้อไฮด้าเคลดูนะคะ ไฮด้าเคลที่เห็นในภาพอ่ะ คือเราตัดยอดนะคะ แล้วก็เกิดเป็นต้นเล็กๆ พวกนี้เลยเนี่ย พวกเนี้ยคือลูกของต้นขวามือ ใครสนใจต้นแม่นะคะ เรามีสิ้นเดือนนี้แหละ เราจะมีอีก 10 กระถาง ส่วนตอนนี้เรามีอยู่ 2 กระถางนะคะ เหลืออยู่ 2 กระถาง ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ไลน์ ปักอยู่ ขึ้นอยู่ตลอดทั้งคลิปอะโทรไลน์ขึ้นอยู่ ทักได้เลยนะคะ ส่วนต้นเล็กๆแบบนี้ ต้องรอสัก2อาทิตย์ก่อน สังเกตว่าถ้าเขามีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วกลางใบสัก2ใบแล้ว ก็ถือว่าเขาติดแล้วนะคะ ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยก็ เปิดฝาออก แล้วก็ค่อยๆขยับเขามาอยู่ ค่อยๆขยับเข้าแดดทีละ step เอานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ